สวัสดีครับพบกับช่างวุฒิครับจีระวุฒิเซอร์วิสวันนี้เราจะมาซ่อม submerse กันครับ เป็น submerse ไฟ SDC เห็นไหมครับเนี่ย นี่เป็นชุด ตัวผู้จากมอเตอร์ตัวนี้เป็นบูชครับนี่ครับ มันจะรูดมันหมุนได้ครับนี่ครับซึ่งเฟืองมันรูด เดี๋ยวทำการซ่อมตัวนี้ครับ นี่ครับ เรารู้สาเหตุแล้วว่าทำไมปั๊มไม่ทำงานน้ำไม่ไหลก็คือเฟืองมันรูด ชุดเฟืองรูดเดี๋ยวเราจะมาถอดสาเหตุกันสาเหตุมันมาจากใบพัดตัวนี้ครับ ว่ามันมีอะไรติดขัดใบพัดไหมเราก็จะถอด คือนี่ครับ เขาเรียกว่าใบพัดปินโต นี่ครับ ใบพัดปินโตมีทั้งหมด2 4 6 8 8 ชั้นครับ จะถอดทีละชุด นี่ก็ แหวนวางก่อนครับ แล้วก็นี่ครับเป็นชุดบล็อกมัน นี่แล้วก็นี่ครับใบพัดจะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ถอดออกทีชั้นชั้นหนึ่งครับ เราจะถอดมันจะมีตัวล็อกครับซึ่งมันจะมีน็อตเบอร์10เราก็ใช้ประแจ ฝั่งจับฝั่งนี้เบอร์12จับไว้ ฝั่งนี้เบอร์10ครับนี่เราจะถอดน็อตตัวนี้ออกเพื่อจะถอดชุดใบพัดชุดนี้ออกครับ นี่ครับหมุน ไว้ โอเควางไว้ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็จะได้ ชุดใบพัดมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ชุด ถอดนี่ครับ นี่เป็นชุดฝารองใบพัดนี่ครับเป็นใบพัดของมัน นี่ครับใบพัด เห็นไหมครับ ใบพัดจะแบบนี้เป็นชั้นๆชั้นๆครับ เราขออนุญาตถอดทีละชั้นนะครับดูว่าชั้นไหน มันเสียหายครับ นี่ เราจะถอดยากนิดนึงครับก็ แงะแงะแงะหน่อย ระวังแตกครับเพราะมันเป็นพลาสติกนี่ครับ มันจะถอดมันจะติดเราก็ดูว่า ชั้นไหนที่มันติด ชั้นนี้มัน ทุกชั้นมันจะมีลูกยางนะครับ แล้วต้องมีลูกยาง ค่อยๆนิดนึงครับที่จะมันติด พอแล้ว ติดลูกยางด้วย ขออนุญาตถอดใบพัดกันนะครับ ครับเราก็เจอปัญหาแล้วมันปรากฏว่ามันอยู่ชั้นสุดท้ายเนี่ยครับ ดูอาการใบพัดครับนี่ครับ ดูสิครับ เยินเลยครับผม ใบพัดนี่เยินนะครับไม่รู้ว่ามันขูดจากอะไรครับมันน่าจะเกิดจาก นี่เห็นไหมครับเครื่องตัวนี้ครับมันรูด นี่ครับมันเกิดจาก ที่ปั๊มมันแจ้งว่า E6 ก็คือสภาวะน้ำขาดมันก็คือ มอเตอร์ทำงานแต่ไม่มีแรงต้านจากใบพัดขึ้นไปเนื่องจากเฟืองมันรูด สวัสดีครับนี่ครับ เป็นหกเหลี่ยม เป็นหกเหลี่ยมนะครับ เรียบไปเรียบร้อยนี่เห็นไหมใช้ได้แล้ว ครับ เสร็จแล้วก็มาเทสปั๊มครับ ไปเลย โอ้โหใช้งานได้ ซ่อมเสร็จแล้วก็มาเทสครับ โอเคใช้งานได้ปกติเยี่ยม